ภาษาไทย วรรณคดี และวรรณกรรม
กาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดง เกลื่อนกรูหมู่จตุรงค์เป็นกันกง เรียบเรียงไป ทรงช้างระหว่างใน เทพลีลาหลังคาทอง เกลื่อนกรูหมู่แห่หอมเรียงสวาย เสด็จพุทธานทองไคล วางเครื่องทรงช้างระหว่างใน มีชื่อเทพลีลาเยืองอย่างแน่หลังดี เครื่องสูงเพราเพลิดพรายชมชุมสาย สายขวาเคียง ธงชัยธงชานเรียงปีกลองชนะ ตะเติงครึม กลองทองตีครุมครึม เดินเรียง จาตะเติงเติงเสียง ครุมครืน เสียงปี รีเรื่อยเพียง กระเวก แตรนแตรนแตรฝรั่งขึ้น วูวูเสียงสัง นักสนมกรมชะแม่มีขี่ช้างกูบรูปลมใจ พักตราอาผ่องใส นุ่งห่มโอโสภาจริง นักสนม กรมชะแม่เจ้า ทั้งหลาย ขี่ช้างกูบดาวไร แจ่มหน้า พักตราผ่องใสใส สุดสวัสดนุ่งห่มโอทงผ้า อารามริ้ว ทองพราย เที่ยวเล่นเป็นเกษมสุข แสนสิ่งสนุก ปลุกใจหวัง เร่ร่ายพายพาดพัง หัวริกรื่นชื่นชมไพร สุขเกษมเปรมหน้าเหลือบลืมหลัง แสนสนุกปลุกใจหวัง วิ่งรีเดินร่ายพายพันยัง ชายป่า หัวรอรื่นชื่นชีสองนิ้วชวนแล กระทิงวิ่งทั้งคู่ลำเติบตรูดูกำยำหน้าดอนท่อนตัวดำเขาเข้าวง กงรอมงาม กระทิง วิ่งทั้งคู่ขันคำลำเติบดูกำยำโป่งป้อม หน้าดอนท่อนตัวดำแรงเลิศเขาเข้าวงกงงอมแปลมเสียมรอมงาม เสือโคร่งยงปีเปรียงแอบโจรเชียงเสียงพึ่งกลัว ไรยวดหนวดเพราพวง ลองเล็บเล่นเพ่นพ้นพาย เสือโคร่งยงปีเปรียงสยองห่วง สับสำเนียกพึ่งกลัวทั่วแคว้น ไรยวดหนวดเพราพวง ตามุ่ง ลองเล็บเล่นเพ่นแล่น โลดเลี้ยวพ้นพาย ระมาดผาดเริงแรงฟันข้างแข็งแกล้งกัดวัน เท้าใหญ่ใกล้ปากมัน กัดขาดสนิท ติดปากไป ระมาดอาจรานเรียวแรงขยัน ฟันฟางคางแข็งวันกิ่งเกี่ยว เท้าใหญ่ใกล้ปากมัน ขาคาบ กัดขาดสนิทติดเขี้ยว ยำยำกินพลาง เลี้ยงผา อยู่ภูเขา หนวดพรายเพลา เขาแปลปลาย รูปร่างอย่างแพะไม้ ขนเหม็นสาบหยาบเหมือนกัน เลี้ยงผา อยู่พางพื้น ภูเขา หนวดผู้ดูเพลาเขา ปลายท้าย รูปร่างอย่างแพะเอา มาเปรียบคนเหม็นสาบหยาบร้าย กลิ่นกล้าเหมือนกัน กระจงกระจิตเตี้ยวิ่งเรียเรียน่าเอ็นดู เหมือนกวางอย่างตาหง มีเขี้ยวน้อยสร้อยแนมสอง กระจงกระจิตน่าเอ็นดู เดินรอยเรียงามตรูกระจอย เหมือนกวางอย่างตาหง ตีนกีบ มีเขี้ยวขาวน้อยช้อย แนบข้างเคียงสอง ฝูงลิงใหญ่น้อยกระจุยชะนีอุยอุยร้องหาง ฝูงข้างวางพฤกษาง ข้างโจรไล่ ไข่ปลายาง ฝูงลิงยวบยาบตนภาวนา ฝูงชะนีมีกูหาง เปล่าข้าง ฝูงข้างวางพฤกษาง มาสู่ ครอกแคร่ใกล้ไขว่ควาง โลดเลี้ยวโจรปลิว ฝูงบางบ้างแดงด่างไตหมากปรางบ้างแบนพง คนดูอยู่อาคง ย่อมทิ้งไล่ให้มันบิน ฝูงบางแดงด่างบ้างตัวโต ไตหมากปรางแบนพง แล่นไม้ คนดูอยู่อาคง เนืองดัง ย่อมทิ้งยิงกระสุนให้ พึ่งทองแบนบิน งูเขียวรัดตุ๊กแก ตุ๊กแกแก่ ข้างแข็งขยัน กัดงูงูยิ่งพันอ้าปากง่วงลวงตับกิน งูเขียวแลเลื่อมพล พิษพลัน ตุ๊กแกข้างแข็งขยันขาบไว้ กัดงูงูเร่งพัน ขนดเครียด ปากอ้างูจึงได้ ลากลวงตับกิน ยุงทองย่องเยืองย่างรำรางช้าง ช่างไฟหาง ปากงอนอ่อนสำอาง ช่างรำเล่นเต้นตามกัน ยุงทองย่องย่างเยืองรำชวาง รายรายไฟเฟืองหาง เชิดหน้า ปากงอนอ่อนสำอาง ลายเลิศ รำเล่นเต้นงามงา ปีกป้องเป็นเพลง ไก่ฟ้า สดแสง หัวสุกแดงแทงเดือยแนมปีกหางต่างสีแก้ม สีแต้มต่าง อย่างวาดเขียน ไก่ฟ้า หน้ากำกล้า ปากแหลม หัวแดงแฝงเดือยแนมเนื่องแข้ง ปีกหางต่างสีแก้ม ลายลวดตัวด่างอย่างคนแกล้งแต่งแต้มขีดเขียน ดูหนู สู่รูงู งูสุดสู้ หนูสู้งู หนูงู สู้ดูอยู่ รูปงูทู หนูมูทู ดูงูคู่ฝูดฟูพรูพรู หนูสู่รูงูงู สุดสู้ งูสู้หนูหนูสู้ งูอยู่ หนูรู้งูงูรู้ รูปทู มูทู นกแก้วแจ้วเสียงใส คลอใครคู่หมู่สาลิกา นกตัวผัวเมียคลาง ฝ่าแขกเต้า เหล่าโนรี นกแก้วแจ้วรีร้อง เร่หาง ใกล้คู่หมู่สาลิกา แวดเคล้า นกตัวผัวเมียมัง สมสู่ สัตวาฝ่าแขกเต้า พวกพ้องโนรี กระจายสยายสองนางผ้าสบายบางนางสีดา หอยย้อยลงมา แต่ข้าไม้ใหญ่สูงงาม กระจายสยายคลี่สอง นงพงา สบายบางนางสีดา หอย ยื่นเลื้อยเฟือยลงมา โบยโบก แต่ข้าไม้ใหญ่น้อยแกว่งเยื้องไปมา กระเช้าเจ้าบรรจงปากแฉกตรง ทรงหาพาม แหล่งปืนของพระราม รูปงามดีมีสืบมา กระเช้านางแต่งเจ้าพระจงงามปากแฉกทรงหาพาม ห่วงห้อย แหล่งปืนของพระราม ยังอยู่ รูปร่างงามน้อยน้อยงอกขึ้น สืบมา กล้วยไม้ห้อยตำเตี้ย นมตำเรียเรียทางไป หอมวังวังเวงใจ ว่ากลิ่นแก้ว แล้วเรียมเลียว กล้วยไม้ ห้อยย้อยคลี่ ดวงสวัย นมตำเรียรายไป กลิ่นกล้า หอมวังวังเวงใจ รสรากว่ากลิ่นแก้วแล้วข้า หยุดยัง แลเลี้ยว หัวลิง หมากลางลิง ต้นลางลิง แลหูลิง ลิงไต่กระไดลิง ลิงโลดควา ประสาลิง หัวลิง หมากเรียกไม้ลางลิง ลางลิงหูลิงลิง หลอกคู่ ลิงไต่กระไดลิง ลิงห่ม ลิงโลดช่วยชมพู่ ฉีกควา ประสาลิง ทาไหลใสสะอาดมัดชาชาติดาดนานา วันวายกินใครคลาตามกันมาให้เห็นตัว ทาไหล ใสสะอาดน้ำรินมา มัชชา ชาตินานา วัน วาย จอกสลายกินใครคลาง เชยหมู่ ตามคู่มาคลายคลาย ผุดให้ เห็นตัว ปลาอ่าวปลาเนื้ออ่อนว่ายมาก่อนปลาน้ำหลัง กระแห หางแดงหวัง เข้าสู่ทุ่ง มุ่งเล็มใคร ปลาอ่าวเนื้ออ่อนยาตัวบาง มาก่อนปลาน้ำหลัง อยู่หน้า กระแหหางแดงหวัง คลาแหลง เข้าสู่ทุ่งเล็มล่า เหยื่อยำกินใคร ปูกุ้ง ลอยกงกามแลเลือลาม ยามเหยื่อหาง หอยโขงหอยขมตัง วัวก็มีที่ท้องทาน ปูกุ้ง ลอยกงกามใครคลา เหลือลามยามเหยื่อหาง สู่ซอง หอยโขงหอยคมตัง วัวเกลื่อนสารพัดมีที่ทองท่าน้ำทานสิน ลมพัดมาเรื่อยเรื่อย เย็นช่วยเฉื่อยสำราญใจ ปูผ้า นอนหลับใน ใต้ร่มไม้ใส่สาขาง ลมพัดมาเฉื่อยชื่อ เย็นใจ ปูผ้านอนหลับไหล กลาดกลุ่ม ฟูกหมอนเรียบกันไป หลายเหล่า นอนอยู่ใต้ใส่พุ่ม ร่มไม้ไพศาล